สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบกับหนุ่มมาร์ค Channel ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมสิมาใน จังไดล่ะ เกี่ยวกับนกกระทานะครับซึ่งผมได้สั่งไข่นกกระทามาฟักเองครับเป็นรอบที่2แล้วนะครับรอบนี้ ผมสั่งมา ประมาณ 300-400 ละ 300-400 เงินนะครับมันได้ประมาณ200กว่าหน่วยแหละนะครับประมาณนี้นะครับ รอบแรกที่ฟักไปครับท่านผู้ชม นกกำลังสิไข่นะครับหมา มันยองหมดไหมท่านผู้ชม จาก60ตัวเนาะเหลือ10ตัว โอ้หมดท้อเลยช่วงนั้น วันนี้ผมก็เลยว่า เริ่มต้นใหม่นะครับนับหนึ่งใหม่วันนี้สั่งไข่นกมาครับนี่ครับผม อยู่ในกล่องนี้นะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับ ส่งประมาณ 2-3 มื้อฮอดนะครับนี่ ส่งมาจาก ขอนแก่น นะครับผมสั่งมา ก็ได้เอากระสามาใส่นะครับกระสานี่ก็ซึ่งได้ เอาไว้ให้เอาไปฟักไข่ละหมู่นี้กระสาตัวนี้แต่ว่าผมได้ซื้อมาเพิ่มเพราะว่ามันเป็น200หน่วยยางบ่พอที่ได้ ใส่กันจั่งซี้2ชั้นเนาะ ประมาณนี้ครับผมความคิดของผมเนาะ ก่อนอื่นครับท่านผู้ชม ถือว่าหนักอยู่ ข้างในคาดว่าสิเป็นแกบนะครับเป็นแกบหลายที่สุดนะครับ ก็สิประมาณนี้ผมกล่อง เดี๋ยวผมสิแกะก่อนนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่2แล้วท่านผู้ชมที่เอามาฟักเองนะครับ รอบแรก ประสบความสำเร็จอยู่การฟักแต่ว่า จัดหม้องเลี้ยงบ่ดีนะครับหมามาทำลาย ตายหมดเลย ยัง10ตัวบ่ นะครับวันนี้ก็เลยเริ่มต้นใหม่นะครับ นับหนึ่งใหม่ ในนี้ก็มีแกบละ แกบหลายเลยเอาไว้ให้ไก่ ไว้ให้ไก่ เคี่ยนะครับ นี่ครับผมข้างใน แกบ เขาก็จะใส่แกบเพื่อ จั่งใดล่ะเพื่อบ่ให้ไข่มันแตกนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับผมมีแต่แกบเอาต่อยเลย แกบหลายแรง เอ้าเขาฝัง เฮ้ย ตายแล้ว
มาแม่บ่ทันอยากบ่
บัว นี่นะครับก็สิเอามาไว้ใส่แกบจักหน่อย แกบหลายแกบหลาย โอ้ หลายอีหลี กดออกกด โอ้ เรียงกันใส่หลายเลยวะ แป๊บหนึ่งครับผมท่านผู้ชม อ่ะนี่ครับผม ก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้ครับนี่ ไข่นกกระทาครับนี่ เขาจัดให้จั่งซี้เลย คือเฮ็ดดีแท้วะ ดีดีอยู่ แต่ว่าเจ้าแรกผมซื้อมาเขาใส่เป็นอัน มันเป็นกล่องบ่แม่นกล่องมันเป็นแผงเป็นแผงไข่เป็นแผงไข่ที่มีปิดได้พร้อมนะครับ อ่ะนี่อันนี้แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่แผงแต่ว่าลด จั่งใดล่ะ ประหยัดลงมาอีกนะครับบ่ได้ นี่บ่ได้เสียค่ากล่องนี่ เขาใส่จั่งซี้เลยดีครับดีดีดี ดีดี นะครับ ก็สิเอาใส่ กระซ่าไว้นะครับใส่กระซ่าเก็บใส่กระซ่าก่อน นี่ผมกระซ่าผมก็ได้เตรียมมาแล้ว ใส่เลยเก็บใส่แล้ว ฟองใหญ่บ่ว่าติท่านผู้ชม บ่รู้ว่าใหญ่บ่ใหญ่แต่ว่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ครับผม ไข่นกกระทานะครับ อ่ะ บัดนี้ ก็สิเก็บไปพุ่นละ ไปไว้ท่า ฟักบัดนี้เก็บไว้ท่าฟักนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปอีกช่วงมันฟักพุ่นละนะครับท่านผู้ชม ช่วงมันฟักพุ่นละ ว่ามันสิฟักได้บ่นะครับ สำหรับตู้เฮ็ดเอง รอบสองนะครับ ก็สิมีหน่วย น้อยหน่วยใหญ่ปนกันนะครับนี่ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกัน นะครับท่านผู้ชม ก็นี่แหละคลิปนี้ก็ อยากให้ มาชมกันนะครับ หน่วยบ่ใหญ่ปานใด มึงหน่วยน้อยๆเอง คือหน่วยน้อยแท้ละบัดนี้ ก็อยากให้ท่านผู้ชมมา เห็นว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ การแพ็คไข่ของเขา นะครับ ประมาณนี้แหละครับผม ก็200กว่าหน่วยนะครับ สั่งมาฟักเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีประโยชน์หยังดอกแค่พามาเบิ่งซื่อครับ นี่แหละ บ่มีประโยชน์หยังเลยสำหรับคลิปนี้ แต่ว่าก็มีอาจจะมีอยู่นะครับ ชั้น บ่แม่นว่ามีแต่ชั้นเดียวเดี๋ยวเขาใส่ยัดกันมาเลยนี่ชั้น2ชั้น3ลึกๆลงไปนี่ท่านผู้ชม ลึกๆลงไป ในรังลงไปอีกนี่ก็มีเด้ จนว่าครบ200กว่าหน่วยพุ่นละนี่ทางในลงไปอีกนี่ ทางในลงไปอีกก็มีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็สิขอจบคลิปนะครับไปพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้นี่แหละ เกี่ยวกับไข่นกกระทานะครับเนาะนี่ ไข่นกกระทาครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มมาร์คก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสิเก็บไข่ใส่กระซาไว้นะครับเพื่อสิเอาไปเข้าตู้ฟักนะครับ ก็ ระยะการฟักไข่นกกระทานี่อยู่18 17 18มื้อครับสำหรับไข่นกกระทานะครับ ส่วนอุณหภูมิ 37.5 ฮอด 38.0 ครับประมาณนี้แต่ว่าความชื้นประมาณ60นี่แหละประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มมาร์คก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม